รู้หรือไม่ว่า Honda Forza 750 กับ Honda Jazz GK มีจุดเริ่มต้นที่ใกล้เคียงกัน เดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังว่ามันมีที่มายังไง วันนี้เราจะพาคุณย้อนไปดูเส้นทางของเครื่องยนต์ Parallel Twin 750cc ของ Honda ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึง Forza 750 ที่เป็นตัวที่ตลาดต้องการที่สุดในปัจจุบัน แล้วก็จะตอบคำถามว่าทำไม Honda ถึงยังเป็นเบอร์หนึ่ง ในรถของคลาส 750 นี้ จุดเริ่มต้นของตำนานเครื่อง 7 ครึ่งของ Honda นะครับ ปี 1969 Honda ได้ผลิต CB 750 ที่ใช้เครื่องแบบ Inline 4 ก็คือเครื่อง 4 สูบ แม้ว่าจะไม่ใช่ Parallel Twin เหมือนอย่างที่เป็นปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่อง 750 รุ่นแรกของ Honda และเป็นรากฐานเครื่องยนต์ระดับกลางรุ่นบุกเบิกในตลาด 7 ครึ่งในตอนนั้นนะครับ ที่สร้างกระแส Superbike โดยมีคู่แข่งคือ Suzuki GS 750 Yamaha XS 750 BM R75 และรุ่นที่ถูกทำมาเพื่อฆ่า Honda นั่นคือ Kawasaki Z1 นะครับด้วยเครื่อง 900cc ที่มีกำลังเครื่องยนต์มากกว่า แต่ CB 750 ยังคงได้เปรียบในแง่ของราคาความทนทาน ภาพลักษณ์รถคลาสสิกแนวญี่ปุ่น และรถคลาสสิกแบบสปอร์ตในยุคแรกๆนะครับ ต่อมาในยุค 90 ถึงปี 2000 Honda เริ่มใช้เครื่อง Parallel Twin เพิ่มขึ้นในหลากหลายรุ่น และรุ่นแรกที่ผลิตออกมาก็คือ CB 500จริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายรุ่นนะ แต่ถ้าไม่นับเครื่องสูบ V ประมาณนั้น โอเค เราเอาแค่ 2 สูบนะ 2 สูบ Parallel Twin สูบ V ไม่เกี่ยว เปิดตัวตั้งแต่ในปี 1993 ด้วยแนวคิด Total Control Man Machine Harmony หมายถึงว่าควบคุมได้และคนกับเครื่องยนต์เป็นหนึ่งเดียวกัน Honda เนี่ยจะมีจุดเด่นหลักๆก็คือ 1. แรงพอที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน 2. น้ำหนักเบากว่าเครื่อง 4 สูบ 3. ราคาและค่า maintenance ดูแลต่ำกว่าเครื่องยนต์รูปแบบอื่นนะครับ นี่คือโจทย์ที่ Honda วางไว้ ซึ่งเครื่อง Parallel Twin หรือเครื่อง 2 สูบ 2 สูบเรียงเนี่ยจะเป็นเครื่องที่ลงตัวสำหรับ Honda เพราะ Parallel Twin เท่ากับความพอดี เป็นรถที่ใช้งานได้จริงบนท้องถนน ขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล และง่ายพอสำหรับมือใหม่ ซึ่งในปัจจุบัน CB 500 ก็ยังมีลมหายใจอยู่ ซึ่งจะถูกเรียกว่าในเจนใหม่ว่า CBR 500R หรือ CBR 500F ใช่ไหม แล้วก็จะมีรุ่นใหม่ที่จะเป็น NX 500 ก็คือเป็นเครื่องเดียวกัน 2 สูบ 500cc ซึ่งไอ้เครื่อง 500cc ของ Honda เนี่ยมีประวัติยาวนานมากว่า 30 ปีนะครับ ถึงแม้หน้าตาเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่โจทย์ของเครื่องยนต์ก็ยังคงเดิมนะครับ ก็คือว่าแรงพอที่ใช้ในชีวิตประจำวัน น้ำหนักเบากว่าเครื่อง 4 สูบ แล้วก็ค่าดูแล maintenance ต่ำ และตัวรถก็ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ อันนี้คือโจทย์ที่สำคัญมาก แล้ว คำถามก็คือว่าเครื่อง 2 สูบ 750cc มันมาจากไหน เครื่องรุ่นแรก 750cc 2 สูบ ไม่นับ Racing นะ ไม่นับฝั่ง Racing เครื่อง 2 สูบรถถนนเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในปี 2012 ในรุ่นของ NC 700 ถ้าใครเป็นแฟน Honda สมัยนั้นก็จะรู้จักกันดีนะครับ พร้อมเครื่องยนต์ Parallel Twin 745cc ที่พัฒนามาจากเครื่องยนต์ Honda Jazz ใช่ครับ Honda Jazz ถ้าจะให้ขยายความ NC 700 ยืมส่วนประกอบมาจาก Honda Jazz ใช่ครับ Honda Jazz หรือรุ่น L15A ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ SOHC 1.5 ลิตร ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ ด้วยพื้นฐานเดียวกันว่าขี่ใช้งานจริงไม่จำเป็นต้องแรงที่สุดนะครับ Real World Riding not max horsepower ซึ่งเครื่องยนต์ 745cc ของ NC 700 เนี่ยจะมีแรงบิดในรอบต่ำอยู่ที่ 62 นิวตันเมตร ที่รอบเครื่อง 4,750 RPM ถือว่าต่ำมากนะครับ ซึ่งมันจะให้ character หรือให้ feeling เหมือนกับรถยนต์ที่เราใช้งานทั่วไป ซึ่งมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยจะมีรอบเครื่อง redline ที่สูงกว่านั้นมาก แต่ว่า NC 700 ในยุคนั้นจะมีรอบเครื่อง redline อยู่ที่ประมาณ 6,500 รอบเท่านั้นเอง ซึ่งก็โจทย์ก็ไม่ต่างจากรถยนต์สักเท่าไหร่ ซึ่งไอตัวเครื่องยนต์ตัวนี้จะใช้ลูกสูบแบริ่งฝาสูบ และการวางชิ้นส่วนใกล้เคียงกับ Honda Jazz หรือคือบางชิ้นส่วนก็หยิบเอาของ Honda Jazz มาใช้ แต่ไม่ใช่เครื่องยนต์ Honda Jazz แล้วมาหาร2นะ แค่เอาบาง part เอาบางส่วนแล้วก็เอา Engineering บางอย่างมาใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งตัวนี้จะถูกพัฒนาต่อยอดจาก NC 700 เป็น NC 700X แล้วก็เป็น NC 750X Integra ซึ่ง NC 700X เนี่ยยังเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์แรก ๆ ที่ใช้ระบบ DCT ด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวระบบ DCT เนี่ยมีมานานแล้ว แต่รุ่นแรกที่จะมี DCT จะเป็น VFR 1200F นะครับ ซึ่งไอรุ่นที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้พบเห็นในท้องถนนไทยมากขนาดนั้น เพราะว่าณเวลานั้นณสมัยนั้นปี 2011 ปี 2012 เนี่ยตลาด Big Bike ในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นตลาดที่เน้นในรถของ Superbike เน้นในรถของ Race Replica เน้นในรถของพวกตัวพันรถแรงซะมากกว่านะครับรถที่ถูกใช้งานจริงๆ ก็เลยไม่เป็นกระแสสักเท่าไหร่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคนหันมาใช้งานรถมอเตอร์ไซค์เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นมากกว่าของเล่นของคนมีตังค์ซึ่งถ้าจะดูจากดีไซน์เนี่ยภายนอกของรถตระกูล NC ทั้งหมดเลยตั้งแต่สมัย 700 จนถึงมาถึง Forza ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ที่ดูแบบเรียบง่าย ออกแบบมาให้ดู smart ดูฉลาด ใช้งานจริงได้ดูแบบเป็นรถที่ขับขี่ทั่วไปทนทาน แล้วก็มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่ายี่ห้ออื่นในตลาดไอ้เทคโนโลยีที่ล้ำกว่ายี่ห้ออื่นในตลาดเนี่ยพูดถึงตัวรถที่เปิดตัวมาปี 2012 นะก็คือว่า DCT เป็นรถรุ่นแรกๆที่มี DCT ซึ่งในยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นในตลาดเนี่ยยังไม่มีนะครับยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ ในปัจจุบันเนี่ยเครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกแตกออกมาเป็นสาย performance แล้วก็เป็นสาย adventure ซึ่งไอ้เครื่องยนต์ตัวนี้ถ้าเป็นสาย performance เนี่ยก็จะเป็น CB 750 Hornet นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็ Honda Translab 750 ที่จะเป็นรถ Adventure กึ่งๆ Enduro อะไรประมาณนั้น แล้วก็จะมีตลาดใหม่เลยที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ผมคิดว่าน่าจะเป็น Honda เป็นเจ้าแรกนะที่ทำก็คือ Adventure Scooter อย่าง XADV แล้วก็ตัวที่เข้าไทยล่าสุดก็จะเป็น Maxi Scooter ก็คือพี่ใหญ่ Honda Forza 750 ที่คนไทยรอมานานนะครับ จากรากฐานของ NC Series สู่ Forza และ Hornet ในวันนี้นะครับ Honda ยังครองตำแหน่งผู้นำในเครื่องยนต์ Parallel Twin 750cc เพราะเขารู้ว่าจะทำเครื่องยนต์แบบนี้ให้ดีต้องแรงทนลื่นและใช้งานในทุกรูปแบบนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือมันต้องเป็น Honda เท่านั้นนะครับถ้าถามผมนะครับว่าทำไม Honda Forza ถึงเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับก็คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ NC 750 ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวที่ยุโรปอะไรประมาณนี้จะเห็นว่าจะมีรถพวกเนี้ยพวกคลาส CC กลางก็คือ 700 750 cc เนี่ยเยอะมากและส่วนมากก็จะเป็น Honda นะครับก็คือว่าจะเห็นตั้งแต่ NC Integra ไอ้พวก Translab อะไรพวกนี้ก็เป็นรถที่ฮิตมากๆนะครับจริงๆมันก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ว่าทำไมตลาดไทยมันยังถึงไม่เปิดนะครับเพราะว่า Big Bike เพิ่งเข้ามาในไทยได้ไม่กี่เจนเท่านั้นเองนะครับ Big Bike เพิ่งเป็นตัวเลือกในการเดินทางก็ไม่กี่ปีมานี้นะครับสำหรับใครที่เคยขี่ ADV 150 เคยขี่ Forza 350 มาแล้วอยากอัปเกรดบอกว่าเอ้ยฉันไม่เอาหรอกรถยนต์ฉันเบื่อมากฉันอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ที่มันสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้แล้วขับขี่สบายมีช่องใต้เบาะให้ฉันเก็บของได้ก็นี่แหละ Forza 750 Xadv 750 มีอะไรอีกนะ NC 750 Translab ก็มี Hornet ก็มีเครื่อง 750 หมดเลยแล้วก็เทคโนโลยีก็ถือว่าทำมาแบบล้ำสมัยนะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยอยากได้รถที่มันขี่ง่ายๆฉันไม่ต้องหลงเกียร์งงเกียร์อะไรอย่างนี้ก็มีแบบ DCT มาให้ตั้งแต่ปี 2012 แล้วนะครับมันเป็นรถที่ทำให้ตลาดของ Big Bike ในบ้านเราเนี่ยกว้างขึ้นแล้วก็เข้าถึงคนที่อยากจะขี่รถในชีวิตประจำวันมากขึ้นก็อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ในตลาดเมืองไทยสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะ Honda Forza XADV ใครที่อยากดูว่าเอ๊ะ in depth detail ว่าจะซื้อคันนี้ละมันมีอะไรที่น่ารู้บ้างก็ไปดูเอานะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่านี่คือรถอีกหนึ่งคันที่สำคัญมากในตลาดเมืองไทยเพราะว่าเป็นรถ 750cc ที่ราคาโคตรดีนะครับ 419,000 บาท 419,000 บาทนะครับถือว่าไม่แพงสำหรับรถ 750cc อาจจะแพงสำหรับคนที่กระโดดมาจาก 150cc แล้วมา 750 อันนั้นไม่พูดถึงนะแต่ถ้าในรถขนาดกลางเนี่ย 419,000 เนี่ยคือแม่งถูกมากนะครับถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นอย่าง T-Max 560 เนี่ยไป 500,000 กว่านะครับแล้วก็ให้ CC น้อยกว่าด้วยเทคโนโลยีอาจจะยังไม่ถึงเจนนี้ของ Honda Forza ก็ใครที่ตัดสินใจอยู่ผมแนะนำเลยว่าให้ไปลองที่Honda Big Wing นะแล้วก็ไปสัมผัสเครื่อง DCT เครื่อง Parallel Twin 2 สูบขับเคลื่อนด้วยโซ่ที่เสียงแม่งก็เฮ้ยใช้ได้เว้ยแล้วก็กำลังเครื่องที่มันแบบใช้ได้จริงอ่ะไม่ต้องเอาเงินไปซื้อ 400,000 ซื้อ 600 RR ที่แบบรอบเครื่องแม่งอยู่นู่นบน ดวงจันทร์ต้องลากรอบไปอันนี้แต่นี้รอบเครื่องแรงม้าอะไรมันตอบโจทย์กับคนที่ใช้งานในเมืองจริงๆถ้า เบื่อรถสปอร์ตแล้วอยากใช้บิ๊กไบค์ในชีวิตประจำวันนี่คือตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดในปัจจุบันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วย ม้ามาช้าเพราะลาไปก่อนนะครับสวัสดี